มารับชมการเดินทางของพลายงาปลีนะครับ ก็เป็นช้างพลายที่ไม่ได้ พบเจอบ่อยๆง่ายๆนะครับ ในวันนี้ก็ตกมันหนักมากนะครับกลิ่นตกมันนี่ฮึบเลยนะครับ น้ำมันก็หยด ตามพื้นถนนไปด้วยนะครับ ก็หนักพอสมควรแต่ พอพลายเองก็ไม่ได้มีความเกรี้ยวกราดนะครับ ก็จะมีจังหวะหลบให้รถนักท่องเที่ยวผ่านนะครับไม่ได้มีอาการดุร้ายนะครับ ก็ รูปหล่อเอาการนะครับ ใจดีด้วยนะครับ ก็เดินตั้งแต่กม สามสิบสี่จนถึงกมสามสิบนะครับจุดจุดชมวิวนะครับ ก็เดิน สามสี่ กิโลเลยนะครับ เดินไกลมาก สำหรับพลายงาปีก็จะมีถิ่นอาศัย แถวแถวหนองผักชีนี่แหละครับ แต่ก็ไม่ได้พบเจอง่ายๆนะครับ ก็จะหากินแถวๆในป่าลึก นี่ครับ ก็ยืนหลบให้รถนักท่องเที่ยวผ่านนะครับ ก็มีน้ำใจ เหมือนกันนะครับ ก็ยืนคาบงวงระงับความเจ็บปวดนะครับจากอาการตกมันก็ปวดหัวปวดขมับนะครับ ก็ขอให้พ่อพลายหายไวๆนะครับ นี่ครับ ยืนคาบงวงครับ ระงับความเจ็บปวด แล้วก็ มาชมโขลงของแม่ขาโก่งต่อนะครับ การเดินทางของแม่ขาโก่งก็น่าจะเป็นการเดินเดินหนีช้างพลายหรือเปล่านะครับดูเหมือนรีบๆลนๆ สำหรับวันนั้นเองนะครับนักท่องเที่ยวก็ มารอชมกันเยอะนะครับ แล้วก็เดินข้ามถนนตรงนี้นะครับข้ามจากทุ่งกวางฝั่งตะวันตก ข้ามไปยังฝั่ง ตะวันออกนะครับของทุ่งกวางนะครับ สำหรับโขลงของแม่ขาโก่งก็ไม่ได้พบเจอบ่อยๆง่ายๆนะครับ นี่ครับนี่แม่พังก็มีจระเข้ฟาดหางใส่พลายน้อยนะครับ พลายน้อยก็กว่าจะเติบโตได้ก็ต้องผ่านอะไรเยอะแยะนะครับ ผ่านลำแข้งแม่พัง ไม่ว่าจะเป็น กลัวจะไปแกล้ง ช้างน้อยที่เกิดใหม่นะครับหรือว่าเป็นการขับออกจากโขลงนะครับ ช้างพลาย ไม่ว่าจะเป็นพลายโอไลออนนะครับ ก็โดนแม่น้อย ไล่จนล้มพับบนถนนนะครับ ก็น่าสงสารมาก สำหรับโอไลออนเอง เมคาก็รับเป็นพี่เลี้ยงดูแลอยู่นะครับ เมคาก็น่ารักนะครับ โตเป็นหนุ่มเต็มวัยขึ้นมาก็ลดความเกรี้ยวกราด วิ่งไล่ลดลงนะครับสำหรับพลายเมคา
โอเคครับ
วันนี้วันที่แม่ขาโก่งออกมาก็
อ๋อ ได้ครับ
เดินโชว์นักท่องเที่ยวแถวๆทุ่งกวางนะครับ นักท่องเที่ยวก็ได้ชมกันอย่างมีความสุข ก็เล่นดินกันนะครับนี่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาแดดก็ยังเปรี้ยงอยู่นะครับ สำหรับ แม่พายแม่พังก็